สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนตระกูล SIG Sauer นะครับกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับนี่เลยจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วออกนอกวงไกปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจสอบลูกในรังเพลิงนะครับดูให้ดี ลดนกนะครับกระบอกนี้มีตัว decocking นะครับโมเดลก็คือ SIG Sauer พี สองสองศูนย์ ขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับทางซ้ายของตัวปืนวัสดุนะครับโครงเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยสไลด์เนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับสวยงาม นะตระกูล SIG ก็ขึ้นชื่อนะครับเรื่องของความสวยงามอยู่แล้ว จากที่สืบค้นนะครับปืนโมเดลนี้จะออกแบบแล้วก็ผลิตเนี่ยในช่วงของปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเป็นต้นมาด้านล่างก็จะมีรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับไฟฉายเลเซอร์ ศูนย์ปืนนะครับจะเป็นแบบ dot ข้างหน้าแต้มจุดสีขาวนะครับข้างหลังก็เช่นกันนะครับเป็นแบบ three dot จับศูนย์ได้ง่ายนะครับผมชอบนะศูนย์แบบนี้ระบบนะครับความปลอดภัยเนี่ยจะมีตัว decocking นะครับตรงนี้ กดลงนะครับเป็นการลดนก นะครับเป็นเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็จะมีปุ่มค้างสไลด์นะครับข้างๆนะครับตรงนี้นะกดลงก็ลดสไลด์ลงนะครับปลดสไลด์ นะครับระบบไกเนี่ยเป็นทั้ง double เดี่ยวยาวๆมานะครับแล้วก็ single action อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของระบบไกปืนนะครับแมกกาซีนเนี่ยจุได้แปดนัดนะครับลองนำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนดู ใส่ง่ายนะครับเป็นแบบ Single Stack นะครับแถวเดี่ยวจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะ ใส่ง่ายบรรจุง่ายนะครับเรื่องของแมกกาซีน เผอิญว่าวันนี้ผมเนี่ยติดตัว SIG Mosquito มานะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูทางซ้าย นะก็เรียกว่าคานบังคับต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกัน นะใกล้เคียงกันมากๆนะครับต่างกันที่ Mosquito เนี่ยมีปุ่ม safe ที่ด้านบนสไลด์นะครับแค่นั้นเอง นะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ SIG Sauer นะครับในเรื่องของปุ่มความปลอดภัยต่างๆนะ ต่อไปนะครับเรามาดูที่เรื่องของมวลตัวปืนกันนะครับว่าจะชั่งได้อยู่ที่ประมาณกี่กรัมหรือว่าเป็นกรัมนะครับ ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่า อ่านได้อยู่ที่แปดร้อยแปดสิบ นะโดยประมาณนะครับแปดร้อยแปดสิบกรัม อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านขวา เท่ากันนะครับแปดร้อยแปดสิบกรัม นะก็ถือว่าไม่หนักนะโครงอลลอยนะครับสไลด์สแตนเลส ทีนี้นะครับลองเอากระสุนนะครับ เอฟ เอ็ม เจ เนี่ยบรรจุดูนะครับ สอง สาม ค่อนข้างแข็ง นะแข็งพอสมควรนะครับปืนเนี่ยใหม่มากแล้วก็บวกกับน้ำมันนะครับที่คุณหมอเนี่ยได้ชโลมไว้นะครับเดี๋ยวเช็คนิดนึง นะเพราะว่าลื่นนะครับสปริงก็แข็งจุยากพอสมควร นะครับ ต่อไป นัดที่ห้า นัดที่หก แข็งมากนะครับ เจ็ด อีกนัดหนึ่ง เกือบไม่ลงนะครับ ต้องใช้แรงกดมากเลยฮะ แปด แปด นัดนะครับ โอ้โห ยาก บอกเลยว่า <laughs> จุยากมากนะครับ สปริงแข็งนะ เหมือนกับตัว ลาม่าเลยนะครับ กดไม่ลงนะ ต้องแรงๆหน่อยนะ ออกแรงกดนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาชั่งดูนะครับว่าจะมีมวลเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่สิบแปด กรัมนะครับ หนึ่งพันสี่สิบแปด กรัมนะ ก็ขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะครับ นะ ในเรื่องของการถอดประกอบก็ไม่ยากนะครับ เก็บปืนปลอดภัย ค้างสไลด์ บิดคันล็อกสไลด์นะครับ ตามเข็ม หนึ่งส่วนสี่ รอบนะครับ จากนั้นก็ลดสไลด์ลง แยกโครงปืนนะครับ นี่คือโครงปืน ทำมาจากอลลอย สปริง recoil guide rod นะครับ แล้วก็ลำกล้อง นะครับ นี่คือชิ้นส่วนหลักๆของปืนกระบอกนี้ ความยาวลำกล้องนะครับ ลองวัดดูนะ ตอนสเปคเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ดูซิว่าตรงไหม พอดีนะครับ สี่จุดสี่ นิ้ว เป็นความยาวของลำกล้อง นะของปืนกระบอกนี้นะครับ SIG สองสองศูนย์ นะขนาดจุดสี่ห้านะครับ นี่คือสปริง recoil นะครับ แล้วก็จะมีนิรภัยเข็มแทงชนวนนะครับ ที่สไลด์ ประกอบกับก็ใส่ ลำกล้องนะครับเข้าไป ตามด้วยสปริง recoil นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เรามันดีด นะ เอาให้ลงล็อกนะครับ ประคองไว้นิดนึง นะกันพลาด จากนั้นก็ประกอบนะครับ โครงปืนกับสไลด์ตามรางนะครับ มันจะมีรางใส่ให้ตรง นะ จากนั้นก็ทำการค้างสไลด์นะครับ ดึงไป ค้างไว้นะครับ แล้วก็บิดกลับเข้าที่เดิม แค่นี้เองนะครับ การถอดประกอบง่ายมากนะ คะแนนก็ดีนะครับ ถือว่าไม่แรงนะปืนกระบอกนี้ ที่เหลือเนี่ยลองไปทดสอบกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการทดสอบ SIG สองสองศูนย์ ขนาดจุดสี่ห้านะครับ กระสุนที่ใช้คือ สองร้อยสามสิบ เกรน เอฟ เอ็ม เจ ระยะก็ประมาณสักสิบหลา นะ โดยประมาณนะครับ ผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง บรรจุแม็กเข้าตัวปืน ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ลดนกนะครับเรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยไปดูที่เป้ากัน กลุ่มดีมากๆเลย นะคุณหมอนี่แบบ ยิงอะไรก็แม่นนะคนนี้ <laughs> ขอบพระคุณครับแม่นจริงๆ ต่อไปนะครับขออนุญาตทดสอบนะครับตัวปืน SIG สองสองศูนย์นะครับ เอฟ เอ็ม เจ สองร้อยสามสิบ เกรน นะฮะอ่ะลองดูนะครับเป้าก็จะขึ้นที่ จอนะครับด้านหน้า three dot นะครับเล็งจี้ไปเลย จบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ลดนกลงผมลืมนะฮะกระบอกนี้มีลดนกปั๊บนะฮะเยี่ยม เก็บปืนเข้าซองอ่ะไปดูนะครับ กลุ่ม นะถือว่า ดีมากๆเลยครับนะ นี่นะครับคุณหมอ เจ้าของปืนอยู่ที่ <laughs> โอ้โห คือเรียกว่า เป็นการจับครั้งแรกนะของผมแล้วก็คุณหมอก็เพิ่งยิงชุดนี้น่าจะชุดแรก
ชุดแรกครับ
ชุดแรกเลยนะครับกับปืนกระบอกนี้นะต้องดูกลุ่มนะ โอ้โห กลุ่มสวยมากนะครับ SIG สองสองศูนย์ ไม่ผิดหวังเลย
ครับ
นะครับขอบพระคุณครับชุดนี้ทดสอบความลื่นไหลนะครับของตัวปืนนะเพิ่งจะรับมาใหม่เลยนะครับจุไปกี่นัดครับ
ยิงไปแม็กหนึ่งครับ
จุกี่นัดนะอันนี้
จุแปดนัดครับ
แปดนัดนะครับโอเค บรรจุไปแปดนัดนะครับ
ครับ
ผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ลดนกลง ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่เป้ากันนะครับ โอ้ ยิงยังไงก็แม่นนะคนนี้ สุดยอดนะครับ ยิงเก่งมาก นะครับ ขอบพระคุณครับ ต่อไปให้คุณโมดนะครับ คุณพ่อน้องหมาก ทดสอบตัว SIG สองสองศูนย์นะครับ จุดสี่ห้ากระสุนที่ใช้คือ เอฟ เอ็ม เจ สองร้อยสามสิบ เกรนนะครับ ผู้ยิงพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว บรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์ เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่เป้ากัน ไปครับ แทบจะร้อยรูไปเลยนะฮะ โอ้โห ยิงเก่งมากนะครับ สองนัดนี้ร้อยร้อยรูนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า โอ้โห นี่ครับ ผู้ทดสอบแล้วก็เจ้าของปืนนะอยู่ตรงนี้นะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นปืนที่ดีมาก
ครับ
นะครับ ขอบพระคุณครับ ต่อไปนะครับ ผู้ทดสอบนะครับ สุภาพสตรี ลองดูว่าปืนจุดสี่ห้าแบบนี้จะคุม recoil ไหวไหม อ่ะ ลองดูนะครับ ผู้หญิงพร้อมนะครับ บรรจุแม็กเข้าตัวปืน ดึงสไลด์ ดึงไม่ไหวให้คุณหมอช่วยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ไป โอ้โห เข้า X เลยนะฮะ นัดแรก ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัย ตรวจเช็คนะครับ โอเค ปืนปลอดภัย ค้างสไลด์นะครับอ่ะไปดูที่เป้ากัน เข้า X เลยนัดแรก ที่เหลือก็กระจายออก <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ค่อนข้างแรงใช่ไหมคุณลูกบิด ค่อนข้างแรงมากนะครับแรง recoil ก็หนักหน่วงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับ กับตัว SIG สองสองศูนย์นะครับจุดสี่ห้านะปืนปลอดภัยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการยิงปืนกระบอกนี้
ครับ
นะ กลุ่มของคุณหมอเนี่ยถือว่าประทับใจมาก โอ้โห เรียกว่าแน่น กลุ่มแน่น ถ้าเอาว่าเป็นคะแนนคือเต็มเลยนะ ได้คะแนนเต็มนะครับ ผมยิงก็รู้สึกว่าไกมันดี แล้วก็จับศูนย์ง่ายนะครับ ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างใหม่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นน้องๆนะครับ หรือว่าสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะต้องออกแรงดึงเยอะหน่อย
ครับ
นะครับนิดเดียวนะครับตอนนั้นถือว่าเป็นปืนที่ perfect มาก ความปลอดภัยครบครันนะครับ มีปุ่ม safe รถนกด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเป็นตัวที่เพื่อนสมาชิกอยากรู้มากนะคะแนนครับคุณหมอฮะ
เจ็ดสิบเก้า เค ครับ
เจ็ดสิบเก้า เค นะสวัสดิการ
ครับ สวัสดิการครับ
อ่า เจ็ดสิบเก้า เค นะครับ ได้ปืนแบบนี้ โอ้โห น่าลุ้น น่าสนใจ
ครับ
นะครับ ถือว่าคุ้มค่าต้องบอกคุ้มค่ามากๆนะครับ โอเค วันนี้สามกระบอกเลยนะคุณหมอนะ
ครับ
เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ กระบอกแรกคือโค
โค
สามแปดซูเปอร์
สามแปดซูเปอร์
กระบอกที่สองคือ
โคโกครับ เนชั่นแนลแมท
อ่าแล้วก็กระบอกนี้นะครับ
ครับ
SIG สองสองศูนย์
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ยิงปืนเก่งมาก ชอบยิงปืนเหรอฮะ
นานๆทีฮะ
นี่ขนาดนานๆทีนะ แสดงว่าเรื่องของการผ่าตัดก็มีผล
<laughs> อาจจะ
ความแม่น
ครับ
<laughs> โอเค ขอบพระคุณนะครับ คุณหมอครับ
ครับผม
ครับผม โอเค
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับเรียบร้อยครับ
ครับ ครับผมอาจารย์